ลุงใหญ่กำลังจะพาไป ถนนคนเดินไม่รู้ว่าโอ้ มีดนตรี เสียงเพลงบรรเลงแว่วมาแต่ไกล สงสัยจะไม่ได้เรื่องซะแล้ว ไม่ก็ต้องเปิดเพลงนิ่งน่อง ตลอดงาน ยิ้มนี่หมายความว่ายังไง ที่ยิ้ม เพลงนิ่งน่อง ดูภรรยากิน เขาเรียกอะไรนะ กิน อะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้กินอะไร น่าจะกิน อะไรไม่รู้แต่ที่สำคัญคือมีเพลงครับตั้งใส่หมวก ให้ดูรถไฟมา ที่นี่กิโลศูนย์นะครับ กิโลที่บางคนต้องสูญเสียบางสิ่ง ลุงใหญ่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะลุงใหญ่ดูรถไฟ พาดูรถไฟแล้วกันนะจะบอกให้ รถไฟใกล้จะถึงแล้ว รถไฟเปิดแต่บอกรถไฟเป่าหวูด มันไม่จอด ไฟเล็กมันไม่จอด อ๋อมันจะจอดยังไงก็มันรถสินค้า รถสินค้าไม่ใช่รถสินค้ารถน้ำมันไม่ใช่น้ำมันปูนรถปูน เขาเขียนไว้เลยลุงใหญ่อ่านให้ฟังปูนซีเมนต์ อ้าวมีตู้ข้างหลังตู้นอนบ้านเดินได้โอ้ ก๋วยจั๊บร้านนี้เดี๋ยวให้ดูวิธีการปรุงปรุงอร่อยมาก ก๋วยจั๊บ นี่เราแอบถ่าย ขายดีมากเลยเจ้านี้ ใช่ คนหลอกตัง คนหลอกตังลุงใหญ่มาแล้วนี่ จ้างใส่หมวกก็ไม่ใส่ มานั่งฝั่งนี้ มันไปซื้อมาน่ากินเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่าให้ แก้น้ำสลัดให้ทีว่างั้นนะ แต่ลุงใหญ่กินขนมปังมาแล้วอิ่มมาก อันนี้เมี่ยงให้ดู หมดไป120แล้วลุงใหญ่ ซื้อใหญ่เลยเจ๊ แต่เจ๊ได้ตังค์ใหญ่ไป120นะได้ที่ซื้อใหญ่เลยหนูดู ดูมันทำสิ ซื้อมากินไม่หมดก็ซื้ออะซื้ออุตลุดเลยอะเจ๊ เห็นไหมเนี่ยนางมารร้ายเนี่ย
แล้วจะนั่งไหนนั่งนี่เหรอ
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่ ไม่ได้สั่งน้ำเลยอะ ขอน้ำตรงนี้สั่งเขาเอามา
อืม หืม
น้ำสั่งเขาเอามาตัวเล็กน่ารัก
กินอะไรอ่ะ
ไอตัวนั้นแฟนคลับป้านี่ที่มีเลข9ข้างหลังเนี่ยใจกังวลเนี่ย เจอป้ายกมือไหว้ทุกวัน เอาไอ้นี่ดีกว่าไหมน้ำหวานใส่โซดา
น้ำแดงโซดาเหรอ
หรืออะไรดี หรือเอา อะไรดี กาแฟเย็น
กาแฟเย็นเดี๋ยวคืนนี้ก็ไม่ต้องนอน มันไม่มีชาเนสทีกาแฟมันเป็นกาแฟชงไม่เอา
เอาอะไร กินคำ
น้ำบ๊วยดิ
กินนี่ป้ากินขนมปังหมดเลย อิ่มเลย น้ำบ๊วยก็ดีนะ
อืม
น้องบ๊วยน้ำบ๊วยถ้วยเองเนาะ
ไม่ได้ยิน
ต้องเรียกเจ๊ ของใหญ่
30 20 30มันพวกไอ้เป๊ปซี่ยังไม่ที่อยาก
บ๊วยนะ
อืม
บ๊วยถ้วยหนึ่งจ้า
ไม่ได้ยิน
คนสวยบ๊วยถ้วยหนึ่ง คนไม่สวยบ๊วยถ้วย
<chuckles> อื้อฮือทำไมปวดท้องเหมือนปวดท้องขี้อ่ะ
นี่มันเพื่อนเนี่ย
อื้อฮือมันเหมือนปวดท้องขี้แบบท้องเสีย
ปื๊ดปื๊ดเนี่ย
ปวดแบบขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะปวดขนลุก
ปื๊ดปาดอะไร ได้ที่กระโดดเชือกมาอันหนึ่งไม้เซฟตี้อันหนึ่ง กระเป๋าสวยมากเลยนะ
ของการบินไทย
จะแถมมาบ๊วยถ้วยหนึ่งจ้า บ๊วยถ้วยหนึ่ง
บ๊วยแก้วหนึ่งไม่มี
ได้ ร้อน
หนึ่งกินสลัดก่อนไง
ไม่ร้อนไม่อร่อย
อืม
ไม่ร้อนไม่อร่อย
อืมร้อนเกินเราก็ไม่ชอบเจ็บปาก
นั่งในจุดที่อันตรายมาก พยายามนั่งใกล้ๆเมียไว้ไปได้ไปด้วยกัน
อืม
ไปคนเดียวไม่ได้อยู่กับใคร
<laughs> ถ้าเมียไปคนเดียวอะ
ดีสบาย จะได้ไปหายายไร
หายายไรไม่หามายายไรอะ
ไม่รู้ บอกขอมาอยู่ด้วยกัน แค่เหงา
อืม
เออกินไม่ไปกิน โห หนังหมูอันนึงเคี้ยวนาน
อื้อฮือ
จืดๆอ่ะ
อืม
น่าอยู่ใกล้นิดเดียวข้างหลังเดี๋ยวไปไม่ทัน
อืม
เอาตังค์มาก่อน ค่าน้ำ20มาก่อน วางนี้เลย
ค่าข้าวส้มกี่บาท
3 บาท
ต้องพกพัดไปด้วย นั่งไม่ได้ อื้อฮือเล็บ มันปวดปวดหายหาย
ไม่มีไฟอันในถึงที่สุด ไปแล้วไม่เสียเที่ยวมาแบบนี้ไม่ใช่บ้านเรานะ
ดูเจ๊กเจ๊งอื้อฮือแต่ง เมียเฮียชัยแต่งตัวเลย เมียเฮียชัย แต่งตัวเป็นคุณนายแล้ว ไม่ใช่น้ำมะนาว25 บาท เท่าไหร่จ๊ะ
20ค่ะ
อืม
คุณค่ะ
ไม่ไหวเว้ย ไปแล้วเดี๋ยวมา
อยากจะไปประเทศลาว ไม่ดูหรอก โชคดีไป ไม่ได้ดูเลย10 ปี10 บาท ซื้อให้ภรรยา10 บาท10 บาทจริงมันไม่เอามันไม่ได้ใส่เดี๋ยวบอกหนัก10 บาทนี่ก็10 บาท 20 20เนี่ย20เอาไว้ตีหมา อาหารมื้อใหญ่นี่ถ้าเผื่อไม่มีภรรยามานี่กินไม่ได้นะเพราะว่า ลุงใหญ่ เริ่มต้นอะไรไม่เคยจะเป็น อย่างเมี่ยงเนี่ย ให้ลุงใหญ่แก้ไอ้ถุงน้ำเชื่อมอ่ะ แล้วมาเลอะมือลุงใหญ่ลุงใหญ่ก็ต้องเดินไปนู่นเดินไปนู่นไปล้างมือ ถ้าเผื่อ ไม่ไปล้างมือนี่ ลุงใหญ่มีชีวิตอยู่ไม่ได้เพราะว่า ลุงใหญ่เป็นคนขี้หงุดหงิดสะอาด ถูกหลักอนามัย ดังนั้นชีวิตนี้ ขาดภรรยา ไม่ได้ ลุงใหญ่ก็จำยอม ต้องเป็น เบี้ยล่าง น้องก็ confirm มาเนี่ยโอ้ประทับใจลุงใหญ่จริงๆบอกว่า มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกน้องมันก็พอปลาพอไป บางครั้งเขาก็เอาใจลุงใหญ่เหมือนกัน คือไม่ถึงขนาดแบบ แต่อันนี้เนี่ยลุงใหญ่ใส่หมด ถ้าใส่ขยะขยอง แล้วลุงใหญ่ก็ไปควานหาเพราะว่า มันน้อยไงมันน้อยก็ไปควานหา ขยักขยอน ใส่ลงไปแต่มันก็นอนก้น แห้งๆจะกินอะไร ลุงใหญ่ก็น่าจะ อะไรเนี่ย เอาพวกนี้ออกมา
วางไว้จะซื้ออะไรใหม่
ไม่เป็น ทำไม่เป็น ทำ เป็นแต่ซ่อมรถ ลุงใหญ่เลือกกินไอ้ที่เจ๊ไม่กิน ไอ้ที่หมูกรอบอะแข็งๆ ที่หนูบอกว่า เจ๊เขา เคี้ยวเสร็จแล้วหยิบออกมาให้ลุงอะ ถ้าหนูมองให้ลึกๆจะเข้าใจ คือ เจ๊เขารู้ว่าลุงเนี่ย เป็นคนมัธยัสถ์ เข้าใจแล้วล่ะ รู้แล้วว่าต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจแน่ๆเลยเพราะว่า หนูมองลงไปข้างใน ใน ดวงใจของลุงใหญ่ หนูมองแล้ว มันลึกมาก ลึกมากจนลุงเข้าใจได้ว่า หนูต้องรู้แน่พูดอย่างเงี้ย ตอนนี้ลุงใหญ่กำลังทำอยู่คือ หาไอ้ตรงที่มันเหนียวเหนียวอะ พี่เจ๊ก็จะทำแบบที่ดูว่าคือเขาคายมาใส่จานลุงใหญ่นะ อย่าให้คนอื่นรู้นะ ขอบใจที่เป็นห่วงนะ แต่ชีวิตลุงใหญ่ก็ตามอัตภาพ คือบางครั้ง ลุงใหญ่ไม่เห็นด้วยกับ อาหารแพงๆอ่ะ พวก บุฟเฟ่อะไรที่เจ๊ชอบไปทาน คนละ300 200อะไรนะ ลุงใหญ่ก็ไม่ยอม ไม่เห็นด้วยก็ไม่เอาด้วย แล้วบางที อย่างไปกินไอ้ พวกร้านอาหารญี่ปุ่นพวกอะไรเนี่ย ก็ เจ๊ก็ เขาก็ชอบอ่ะแต่ ลุงใหญ่ไม่ชอบลุงใหญ่ก็ไม่กิน คือเงินใช้คนละกระเป๋ามาสักระยะหนึ่งแล้วสัก5 ปี 7 ปีได้ ก็เพราะเรื่องนี้แหละ เพราะเจ๊ชอบซื้อไอ้ของแบรนด์เนม ก็ไม่ถึงขนาดแบรนด์เนมคือพวกเสื้อแพงๆอ่ะตัวละ800อะไร กระเป๋าใบละ 1,500อะไรเป้อะไรเงี้ยลุงใหญ่ซื้อ40 บาทเหมือนกันเลย คุณภาพเหมือนกันเลยแต่เขาบอกว่าลุงใหญ่โลแบตเตอรี่ ที่ถอยมา จุดที่ลุงใหญ่ต้องการให้เข้าใจคือ ลุงใหญ่ไม่ออกตังค์ไง เวลาไปกินอาหาร ตามร้านที่แพงๆอ่ะ ไม่ออกตังค์ <laughs> ลุงใหญ่ก็เอาจานรองไปขอเขา ลูกสาวให้มันหน่อยแม่มันให้มันหน่อย บางครั้งลุงใหญ่ก็เสียดายตังค์บางครั้งลุงใหญ่ก็ไม่หิวแต่ว่า มันก็ไม่ ถึงขนาดนั้นคือ อำนาจอะไรต่างๆหรือว่า power ลุงใหญ่ก็ยังมี ในบ้านนี้ลุงใหญ่ก็เป็นคนที่จะออกแบบ ชีวิตครอบครัวก็เป็นผู้นำอยู่ แต่ว่าเป็นผู้นำในลักษณะที่ เป็นคน เหมือนกับว่าเป็นคนอะไรเนี่ยเป็นคนแบบประมาณว่า มัธยัสถ์มัธยัสถ์จัดไป
<coughs> ทำไมต้องมีจัดไป
แต่ว่า ชีวิตเนี่ย ก็ ถ้าเผื่อเจ๊ไม่มาลุงใหญ่ก็ทำไม่ได้ไอ้ประเภท เขาเรียก ไอ้เมี่ยงเมืองเนี่ยคือพอน้ำหวานมันเลอะนิ้วลุงใหญ่ลุงใหญ่ก็กินไม่ได้ต้องเดินไปล้าง
ทำช้าตายร้านเนี้ย สั่งก็ไม่เอา เนี่ยขนมขนมนะอยู่เต็มเลยนะซื้อก็รีบซื้อตอนนี้ จะ5 ทุ่มให้ยาโมโอเออยู่
คนนี้คอมเมนต์มาดูเดือดมาก
อืม
บอกว่า หนูดูลุงใหญ่มาทุกคลิปหนูดูลุงใหญ่มาตลอด หนูไม่อยากจะพูด แต่มันเกินไปแล้วนะ
เรื่อง
ลุงใหญ่เป็น ผู้นำทุกอย่าง เจ๊มาด่าลุงใหญ่ว่าไอ้ควาย แล้ว
<chuckles>
ยังคายของจากในปากมาให้ลุงใหญ่กิน
อืม
แล้ว ลูกลุงใหญ่ ก็แบ่งอาหารให้ลุงใหญ่กินเหมือนลุงใหญ่เป็น อะไรนี่แหละ
อืม
แบ่งให้หน่อยเดียวเมื่อกี้นี้ก็เลยเคลียร์ให้ฟังว่า บางครั้ง ไอ้ภรรยาก็ชอบไปกินอาหารแพงๆซึ่ง ลุงใหญ่ไม่ชอบลุงใหญ่ก็ไม่ได้หุ้นด้วยเพราะว่าแบ่งไม่ได้ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันมาหลายหลายปีแล้ว ก็เลยพูดให้เขาฟังว่า มันไม่ถึงขนาดนั้นไม่แบบ ชีวิตลุงใหญ่ไม่ได้เป็นรันทดถึงขนาดที่หนูห่วงไม่ใช่ คลิปนี้ทำเพื่อหนูเพราะว่า
เอาปีกเท่าไหร่
ใช่ไหมเจ๊ เออ เจ๊เขาก็ เขารู้ไงว่าลุงใหญ่เป็นคนมัธยัสถ์ ฉะนั้นไอ้เนื้อเหนียวๆอ่ะเขาก็ไม่ทิ้งเลย <laughs> เพราะว่าเราก็
ข้าวเหนียวกี่ห่อ
<clears throat>
ไอ้นั่นกินอยู่ผัวเมีย
ไอ้ที่ลุงใหญ่ไอ้ที่เราไม่ชอบลุงใหญ่ชอบไง มันก็เลยต้องออกมาเป็นแบบนั้นไง
เออแล้วจะทิ้งไปทำไมใช่ไหมมันก็เสียดายของแบบว่า อย่างสเต็กเงี้ยเหนียวๆอ่ะแพงๆเนื้อขาวอะไรเงี้ยแพงๆแล้วไปเจ๊ไปเคี้ยวๆโดนเอ็นไม่กินแล้วก็ ทำให้ลุงใหญ่กินต่อลุงใหญ่ก็ขอบใจที่เขาเคี้ยวไปครึ่งแล้วลุงใหญ่เคี้ยวครึ่งเดียวก็คือไม่เหนื่อยไง
<laughs>
ส่วนลูกอะมันก็เวลาชั่วโมงดีอะมันก็ดีน่ารักอะ แล้วลุง
ไม่ใช่ที่มันแบ่งให้อ่ะมองน้อยๆอย่างนั้นน่ะเพราะว่า อยากให้ชิมให้ลุงใหญ่ชิมแต่ลุงใหญ่อะไม่ชอบ แค่เอาให้ชิม
บางครั้งลุงใหญ่ก็หิวอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็เลยแบบ ไงอะ
ด้วยความเป็นห่วงไงอยากให้ได้กินไง
อืม
แต่ก็จะกินน้อยๆไง มันก็เลยออกมาในลักษณะแบบนั้น
เออชิมดูนั่นเอง
อืม
อืมชิมดูนั่นเอง อืม เพราะฉะนั้นก็น้องไม่ต้องห่วงนะ ลุงใหญ่ไม่ได้มีชีวิตรันทดอะไรหรอก ก็ ปกติของคนทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าเพียง แต่ว่าลุงใหญ่เป็นคน มัธยัสถ์ พูดมัธยัสถ์มาหลายคำหน่อย
มัธยัสถ์หรือขี้เหนียว
เออใช่ที่เจ๊พูดอะลุงใหญ่ไม่อยากพูดเพราะว่ามันตรงเกินไป
<chuckles>
ลุงใหญ่นี่เป็นคนรวยนะแต่ว่าไม่ค่อยมีตังค์ หมายความว่า มีตังค์ในธนาคาร 4-5 หมื่นมีเยอะไม่ได้มีเยอะเดี๋ยวไม่ได้บัตรคนจน
<chuckles>
แต่ว่าไม่มีลูกไง ไอ้ลูกก็ขอเข้ามาเลี้ยงตอนนี้ก็มีสามีไปแล้วลุงใหญ่ก็ใช้เงินตามอัธยาศัยไง แต่ลุงใหญ่ก็ไม่ใช้แบบในลักษณะที่ว่าเสียไปโดยแบบ
ฟุ้งเฟ้อ
ฟุ้งเฟ้อแบบกินบุฟเฟ่ต์300เงี้ยลุงใหญ่ไม่เอา ลุงใหญ่บุฟเฟ่ต์เหมือนกันร้านเจ๊อ้อยอ่ะ
อืมวันนี้กินบุฟเฟ่ต์20ลืมแล้วเอาพัดไปอ่ะ
อืม
ป้าทำได้เรียบร้อยมากเลยสุดยอดมาก
คนไม่ฉลาด
อืม
ใช้ไปพัดขาดสองหนยังไม่ขาดตรงเนี้ย แล้วที่ร้อยเป็นไม่ของมาแย่นิวเม็กซิโกนะ
หืม
นิวเม็กซิโกส่งมานะลวดนั่นนะ
เหรอ
สี่อันที่คีบรูปไง
อืม
ที่คีบรูป คีบไม่ใช่รูปไม่ใช่ picture แต่เป็นโปสการ์ด นะเจ I take your clip gift your gift อ่ะ
<chuckles>
take เอามาใส่พัดให้ my wife you see yeah this one from New Mexico yeah I take New Mexico City ไม่ใช่ City อ่ะ City ป่ะI take this one New Mexico from Mr. J.
เรื่องท้อง หมอให้มาทุกก้อน ไปทีไรโดนตัวนี้ เออดีเอามา เท่าไหร่คะ 20ค่ะ น้ำเปล่าเย็นๆก็มีนะคะ สั่งได้นะคะ เอาให้ขวดไงได้น้ำเปล่า น้ำเปล่านะคะ
อืมเอาน้ำเชื่อมใส่นี่
อืม แต่นี่ไม่ดีกว่าเหรอ ฮะป๊า
ก็ดีกว่าก็ทำไปเถอะ
ซื้อที่เขาใหญ่อะนะ
อือหือ
เคี่ยวน้ำเชื่อมได้สะใจผู้โดยสารมาก
เดินย้อนแสงหน้าโวยหน้าดำ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออกตัว เดินคุยลุยสายโดยเหยียดจะดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผักปราณบุรี อย่าลืมกดติดตามครับตัวแดงใต้คลิปตึ๊ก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 
มีจึ๊กๆด้วยเหรอ
วันนี้คนน้อยเพราะว่ามันยังเร็วอยู่
ไม่กลัวฝนตก
อ๋อกลัวฝนตกอ่ะ โอเคครับ